ในข้อ 24 ครับ นะตัวข้อมูลในโจทย์เนี่ย มาลงไว้หมดแล้วนะครับ ตามนี้เลยนะ เขาอยากรู้ค่าของ x ครับ เด็กๆจะเห็นว่า มองสามเหลี่ยมนี้ก่อน นี่มันต่อด้านออกมาครับ เพราะฉะนั้นแบบนี้เรียกว่ามุมภายนอก มันต่อด้านนี้ออกมาครับ งั้นตรงนี้เรียกว่ามุมภายนอก มันต่อด้านนี้ออกมา งั้นตรงนี้เรียกว่ามุมภายนอก สามเหลี่ยมมันก็มีมุมภายในอยู่สามมุม มีมุมภายนอกอยู่สามมุมด้วย ดังนั้นเนี่ย ก็เข้าตามสูตรเลยครับ ผลรวมมุมภายนอก เนี่ยสามมุมนี้รวมกันนะ ผลรวมมุมภายนอกจะรูปกี่เหลี่ยมก็ตาม มันได้360องศาเหมือนกันครับ นะ ก็เข้าสูตรไปครับ ผลรวมมุมภายนอกเท่ากับ360องศา จะกี่เหลี่ยมก็ได้360เหมือนกันครับ มุมแรกนะครับ 3x ลบ10ไปบวกกับมุมที่2นะครับ 2x บวก25ไปบวกกับมุมที่3 2x บวก9เท่ากับ360 3x บวก 2x 5x แล้วนะ 5x บวกอีก 2x ก็เป็น 7x 25เป็นบวกนะ ไปบวก9ก็เป็นบวก34แล้วเนาะ บวก34ลบออก10ก็เป็นบวก24จากนั้นย้าย24ไปนะครับ 7x ก็จะเป็น360ลบด้วย24 7x ก็จะเป็น336 x เดียวก็336หารด้วย7ก็จะได้ x เป็น48อันนี้ก็ได้ค่า x แล้วครับ มาจาก ผลรวมมุมภายนอกนะครับของรูป n เหลี่ยมนะ เท่ากับ360องศาไม่ขึ้นกับตัว n เลยนะครับ นะ ผลรวมภายนอกนี้ไม่ขึ้นกับตัว n เลยไม่ขึ้นกับจำนวนเหลี่ยมเลยครับจะกี่เหลี่ยมก็ได้360เหมือนกันนะครับ ขอให้มาให้ครบทุกมุมก็แล้วกัน